สวัสดีค่ะ วันนี้ภาษาไทยนะคะ เราจะมาอ่านหนังสือวรรณคดีลำนำบทที่ 6 กันนะคะหนังสือเล่มนี้นะคะ บทที่ 6 ตั้งเอ๋ยตั้งไข่ กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเล้า ไก่ไข่ของเรา น่ารักมากมี แม่ไก่ออกไข่ ฟองใหญ่กลมรี ขอไข่ฟองนี้เราจะทำอะไร เอามาตั้งเล่นหกเขมรกลิ้งไป จะทำไปใยหัวร่อขันขำ ตั้งใจขีดเขียน เล่าเรียนอ่านคำ เด็กเอ๋ยจดจำกอขอกอกา ตั้งไข่ล้ม ต้มไข่กิน ตั้งเอ๋ยตั้งไข่ จะตั้งใยไข่กลมก็ล้มสิ้น ถึงว่าไข่ล้มจะต้มกิน ถ้าตกดินเสียก็อดหมดฝีมือ ตั้งใจเรานี้จะดีกว่า อุตส่าห์อ่านเขียนเรียนหนังสือ ทั้งวิชาสารพัด เพียรหัดปรือ อย่าดึงดื้อตั้งไข่ ร่ำไรเอ่ย ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนนะคะ แนะนำตัวของตัวเองก่อนว่าชื่ออะไร อยู่เลขที่ที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็อัดคลิปส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ของห้องเราเลยนะคะ ค่ะ วิชาภาษาไทยก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ